ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับที่ติดตามเพจนักแสวงโชคคนล่าฝันนะครับผมมีเพจหลักนะครับเพจนักแสวงโชคคนล่าฝันเพจสำรองนะครับแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับรวมถึงช่อง YouTube นะครับวิเคราะห์เจาะลึกแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับช่อง YouTube สูตรเลขเด็ดนำโชคนะครับรวมถึงแฟนๆนะครับใครสนใจนะครับ อยากจะเข้าห้อง วี ไอ พี นะครับแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลแอด สี่สองสอง บี ที จี ยู เอ็กซ์ นะครับแอดมาได้เลยนะครับใส่แอดด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต่อจากนะครับหลักสิบล่างเลยนะครับสูตรประกบชุดสองตัวล่างตรงๆนะครับสูตรประกบชุดสองตัวล่างตรงๆใครหลายคนที่ชมผมไลฟ์สดหรือชมผมวิเคราะห์ไปก่อนหน้านั้นนะครับหลักสิบล่างมีแน่นอนครับหกตัวหลักหน่วยล่างมีแน่นอนครับหกตัวดังนั้นเมื่อเราได้สิบล่างกับหน่วยล่างแล้ว นะครับเรานำสิบล่างนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองมาประกบกับหน่วยล่างแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับก็จะได้ตัวเลขออกมาทั้งหมดสามสิบหกชุดเห็นไหมครับสามสิบหกชุด นะครับดังนั้นสามสิบหกชุดนี้ นะครับเป็นในลักษณะดังนี้นะครับสิบล่างประกบกับหน่วยล่างนะครับเจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สามเห็นไหมครับเจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง สามต่อไปก็หลักแปด แปด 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 เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สามเห็นไหมครับ ไปเรื่อยๆนะครับจนครบหกหลัก นะครับมันก็จะได้ตัวเลขออกมาทั้งหมดสามสิบหกชุด นะครับสามสิบหกชุดมันเยอะไป ทำยังไงเราจะให้ตัวเลขแคบลงนะครับมาดูที่รูดสามตัวล่าง นะครับรูดสามตัวล่างคือหก เจ็ด แปด นะครับรูดสามตัวล่างที่ผมวิเคราะห์เจาะลึกไปก่อนหน้านั้น นะครับหลักรูดสามตัวล่างมันจะอยู่แค่หลักหน่วยและหลักสิบเท่านั้นนะครับมันจะอยู่แค่หลักหน่วยและหลักสิบเท่านั้นในส่วนของล่าง ดังนั้นหก เจ็ด แปดเรามาดูตัวเลขในจำนวนสามสิบหกชุดนี้ หก เจ็ด แปดที่พัวพันกับหก เจ็ด แปดเราเอาไว้ทั้งหมดเห็นไหมครับ ไม่มีหกมีแต่เจ็ดกับแปด ผมเอาไว้ทั้งหมดในส่วนของเจ็ดกับแปดดังนั้นจะเหลือตัวเลขเพียงแค่สิบหกชุดเท่านั้นที่เหลือตัดทิ้งหมดเห็นไหมครับมันแคบลงทันที นะครับใครที่ชื่นชอบแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลใครที่ติดตามชมสูตรผมมาโดยตลอดนะครับประกบชุดล่างตรงๆนี้เข้าบ่อยนะครับเข้าบ่อย นะครับหรือใครที่ บอกว่าสิบหกชุดโอเค อาจจะกลับด้วยก็ได้รวมเป็นสามสิบสองชุด นะครับ จะเล่น ไปกลับก็ได้ ไม่ว่ากันนะครับได้กำไรน้อยแต่ชัวร์หรือจะเล่นสิบหกชุดตรงๆเลยก็ได้ ในส่วนของการประกบชุดล่างตรงๆนะครับมันเข้าบ่อยนะครับมันเข้าบ่อยที่ผ่านมาก็เข้าซะส่วนมากนะครับหลุดก็น้อย นะครับประกบชุดล่างนะครับก็มีเพียงเท่านี้ นะครับใครหลายๆคนที่ชมผมวิเคราะห์ไปก่อนหน้านั้นหลักสิบล่างหกตัวหลักหน่วยล่างหกตัวมันเยอะนะครับถึงตอนนี้ทุกคนเริ่มเห็นแล้วว่ามันน้อย นะครับหรือไม่ ทั้งหมดสามสิบหกชุด ลูกสามตัวล่างไม่เกี่ยวตัดออกหก เจ็ด แปดเราไม่เอา สามสิบหกชุดนี้ใครมีตัวเด่นตัวดับนะครับตัวเด่นชัดที่สุดก็เหลือไว้แค่ตัวเด่นก็ได้ นะครับไม่จำเป็นต้องเอาหก เจ็ด แปด นะครับหรือใครมั่นใจว่าแปด แปดงวดนี้จะต้องมาแน่นอนแหละ เอาแปดไว้ทั้งหมดก็ได้ ตัดเจ็ดออก ใครมั่นใจว่าเจ็ดมาแน่นอนแหละไม่มีแปด ก็เอาแค่เจ็ดไว้ก็ได้ นี่แหละครับคือหลักการ นะครับสูตรนี้คือผมวิเคราะห์เจาะลึกให้ นะครับให้แคบลง นะครับอยากให้ทุกคนมาชมอยากให้ทุกคนมาวิเคราะห์ไปด้วยกัน นะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น นะครับแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลในส่วนของสูตรประกบชุดสองตัวล่างตรงๆนะครับฝากไว้พิจารณานะครับในส่วนของห้อง วี ไอ พี นะครับสายวิ่งนะครับสายวิ่งผมก็จะมีให้แบบนี้ นะครับวิ่งบนเท่านั้นกำไรน้อยแต่ชัวร์เห็นไหมครับงวดที่แล้วผมให้หนึ่งสี่มาสี่บนนะครับก็ได้วิ่งบนไปนะครับหนึ่งสี่มันออกล่างไม่เกี่ยวนะครับมันจะออกเพราะผมให้บน นะครับในห้อง วี พี เหมือนกันชุดสองตัว เห็นไหมครับผมก็จะให้ตัวเลขเพียงแค่นี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชุดเน้นเก้า เจ็ดกับหนึ่ง เจ็ด แต่มันดันออกเก้า สี่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยๆห้าชุดนี้ก็ยังมีเก้า สี่บน นะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับใครที่ชมการวิเคราะห์นี้อยู่นะครับอยากเข้าเข้าห้อง วี พี ทำไง นะครับอยากเข้าห้อง วี พี ทำไงครับนี่เลยเห็นไหมครับ แอท สี่ สอง สอง บี ที จี เอ็กซ์ ครับอย่าลืมใส่แอดแอดไลน์ไปเลยครับสอบถามแอดมินได้เลย นะครับสมัครเข้าห้อง วี พี ยังไงนะครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอท สี่ สอง สอง บี ที จี เอ็กซ์ นะครับสำหรับการประกบชุดสองตัวล่างตรงๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากไว้พิจารณา ในส่วนของต่อไปก็จะเป็นรูดสองตัวบนรวมหลักร้อยแล้วก็จะเป็นคลิปรูดสองตัวบนล่างต่อเลยนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับสามารถกดติดตามเพจนักแสวงโชคคนล่าฝันฝากกดไลค์กดแชร์ฝากแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากนะครับติดตามช่อง YouTube สูตรเลขเด็ดนำโชคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเวลาที่ผมโพสต์คลิปใดๆท่านจะได้รับรู้ก่อนใครสิบหกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
ครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ